มาทำข้อสอบต่อกันเลยนะคะ ข้อที่ แปด เงินฝืดเกิดจากสาเหตุ ดังนี้ ยกเว้นข้อใด กอไก่ เกิดจากปริมาณความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการมีน้อยกว่าความต้องการ ขอไข่ ประชาชน เก็บเงินไว้กับตัวมากเกิน คอควาย เกิดจากรัฐบาลเก็บภาษีมากเกินไป ทำให้ประชาชนมีเงินในมือน้อย งองู เกิดจากความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการมีมากกว่าความต้องการขาย ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจระหว่างเงินฝืดกับเงินเฟ้อเนาะว่ามันคืออะไร มันแตกต่างกันยังไง ซึ่งเงินเฟ้อเนี่ยก็เป็นภาวะที่ทำให้ราคาสินค้าและบริการแพงขึ้น โดยเงินตราหนึ่งหน่วยสามารถซื้อสินค้าและบริการได้น้อยลง ส่วนเงินฝืดนี่นะคะก็เป็นภาวะเศรษฐกิจที่ความต้องการสินค้าและบริการลดลง เนื่องจากความไม่มั่นคงในภาวะทางเศรษฐกิจ เงินในมือของผู้บริโภคอย่างเราก็จึงมีค่าน้อยลง ดังนั้นจากโจทย์นะคะ เงินฝืดเกิดจากสาเหตุอะไร ยกเว้นข้อใด กอไก่ที่เกิดจากปริมาณความต้องการซื้อสินค้าหรือบริการมีน้อยกว่าความต้องการ อันนี้ถูกต้องเป็นสาเหตุของเงินฝืด ขอไข่ ประชาชนเก็บเงินไว้กับตัวมากเกินไป อันนี้ก็ถูกเพราะว่าเราเพราะว่าภาวะเศรษฐกิจมันไม่มั่นคงเนาะ เราก็เลยไม่กล้าที่จะซื้อ แล้วก็ขอควาย เกิดจากรัฐบาลเก็บภาษีมากเกินไป ทำให้ประชาชนมีเงินในมือน้อย อันนี้ก็เป็นสาเหตุของเงินฝืดค่ะ ส่วนที่ไม่ใช่สาเหตุของเงินฝืดเลยก็คือ ตอบงองู เกิดจากความต้องการซื้อหรือบริการมากกว่าความต้องการขาย คำถามข้อที่ เก้า ปัจจัยการผลิตทางเศรษฐศาสตร์ ปัจจัยใดสำคัญที่สุด กอไก่ ที่ดิน ขอไข่ ทุน คอควาย แรงงาน งองู ผู้ประกอบการ เฉลย ผู้ประกอบการนะคะ เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด เพราะผู้ประกอบการเนี่ยสำคัญที่สุดในการผลิตก็เพราะว่าเป็นผู้ที่รวมที่ดิน ทุน แรงงาน มาทำให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค คำถามข้อที่ สิบ ปัจจัยใดที่มีผลต่อการบริโภคของครัวเรือนมากที่สุด กอไก่ รายได้ ขอไข่ อัตราภาษี คอควาย อัตราดอกเบี้ย งองู อัตราการเจริญเติบโตของ จี ดี พี เฉลย ปัจจัยที่มีผลต่อการบริโภคของครัวเรือนมากที่สุดก็คือรายได้ คำถามข้อที่ สิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยการผลิต กอไก่ ที่ดิน ขอไข่ แรงงาน คอควาย เครื่องจักร งองู ผู้ประกอบการ เฉลย ข้อใดที่ไม่ใช่ปัจจัยการผลิตก็คือเครื่องจักรนะคะ ซึ่งปัจจัยการผลิตของเราก็มีอยู่ สี่ ปัจจัยด้วยกันเนาะ ก็คือที่ดิน ทุน แรงงาน ผู้ประกอบการ คำถามข้อที่ สิบสอง เมื่อจุดที่อุปสงค์และอุปทานมาตัดกัน เรียกจุดนี้ว่าอะไร กอไก่ ราคาสมดุล ขอไข่ ราคาสมเหตุสมผล คอควาย ความต้องการซื้อเท่านั้น งองู ราคาดุลยภาพ เฉลย เมื่อจุดที่อุปสงค์และอุปทานมาตัดกันนะคะ เรียกจุดนี้ว่าราคาดุลยภาพค่ะ ตามกฎอุปสงค์ ปริมาณซื้อกับราคาของสินค้ามีความสัมพันธ์กันในลักษณะใด กอไก่ ตรงกันข้าม ขอไข่ ทิศทางเดียวกัน คอควาย ใกล้เคียงกัน งองู แปรปรวนไม่แน่นอน เฉลย ตามกฎอุปสงค์ ปริมาณซื้อกับราคาของสินค้ามีความสัมพันธ์กันในลักษณะตรงกันข้ามกัน คำถามข้อที่ สิบสี่ การศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์ ต้องการตอบปัญหาทางเศรษฐกิจยกเว้นข้อใด กอไก่ ผลิตสินค้าอะไร ขอไข่ ผลิตสินค้าในสภาวะเศรษฐกิจช่วงใด ขอไข่ ผลิตสินค้าอย่างไร งองู ผลิตสินค้าเพื่อใคร เฉลย ในการศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยค่ะ ก็ต้องการตอบปัญหาทางเศรษฐกิจว่าผลิตสินค้าอะไร ผลิตสินค้าอย่างไร ผลิตสินค้าเพื่อใคร ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ ข้อใดที่ยกเว้นก็คือขอไข่ค่ะ